การให้ทานเนี่ยไม่ใช่ให้พระมีความสุข ไม่ใช่พระขี้เกียจ พระเป็นผู้นำบุญ นำกุศลของญาติโยมเนี่ยไปส่งให้ถึงผล ไปถึงให้ถึงแดนซึ่งที่โยมต้องการ โยมต้องการแดนสวรรค์ พระก็เป็นเหมือนไปรษณีย์ที่ส่งไปสู่ทางนั้น ไปส่งให้ถึงเป็นผู้เก็บสมบัติและเป็นผู้ รับทรัพย์ไปเท่านั้นเอง แต่ สิ่งที่ญาติโยมทำนั้นไม่ได้เป็นของพระ มันฝังอยู่ในใจของผู้ทำ บาปก็เช่นเดียวกันใครทำก็ฝังใจในผู้ทำ เช่นเราโกรธบ่อยๆเนี่ยก็ฝังใจอยู่ในใจเรา เราก็กลายเป็นคนขี้โกรธ แต่ถ้าเราใจดีทำให้อะไรให้ใจดีใจดี ความดีก็ฝังใจเราจนกลายเป็นคนใจดี ไม่ขี้โกรธ ฉะนั้นทำบุญก็ดีก็ขวางใจทำให้ใจดี ทำบาปบ่อยๆก็ทำใจให้เป็นบาปให้โกรธบ่อยๆก็กลายเป็นคนหงุดหงิด คนหงุดหงิดงุนง่านฟุ้งซ่าน อันนี้เรียกว่าทำบ่อยๆก็ใจไม่ดี เรียกว่าขวางใจ แต่ถ้าทำบุญกุศลก็ขวางใจในทางทำให้ใจเนี่ย รื่นเริงบันเทิงใจดีใจสบายใจเป็นสุขใจ เพราะอะไร เพราะ คิดถึงแต่ความดีที่ตนเองทำบ่อยๆ ฉะนั้นศีลทานภาวนาเนี่ย จึงเป็นเครื่องนำไปได้ จึงเป็นเครื่องนำไปได้ติดตัวไปได้ ฉะนั้น การไม่ตระหนี่นั้นทำให้จิตของเรานั้น ผ่องใสเบิกบานไม่ตกอยู่อำนาจของความโลภ คนเราเมื่อมีความโลภครอบงำแล้ว ย่อมไม่เห็นบุญเลย ไม่เห็นทางสวรรค์เลย ไม่เห็นทางนิพพานเลย ไม่ทำความดีเลย มีความโลภเข้าครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างก็ครอบงำหมด ความโกรธก็ครอบงำ ความหลงก็ครอบงำ ความตระหนี่ทั้งหลายเนี่ยครอบงำแล้วก็ ไม่คิดจะพัฒนาใจตัวเองให้ไป สู่ภพภูมิที่ดีเลย ฉะนั้นทานจึงว่าโสดาบันเนี่ย เมื่อสำเร็จโสดาบันนั่งกรรมฐานจนสำเร็จโสดาบันแล้วเนี่ย มีผลคือการให้ไม่เสียดาย แล้วอยากจะให้ ให้แล้วมีความสุข เมื่อเห็นพระภิกษุสงฆ์ได้ใช้ของตัวเองเนี่ย มีความสุขอย่างมาก ไม่มีสุขอะไร มากเท่ากับการให้แล้วเกิดความสบายใจ การที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ส่งผลให้ถึงว่าสำเร็จโสดาบันแล้ว ก็เป็นผู้ให้ไม่เสียดาย ให้อะไรไม่ตนีอย่างหนึ่ง แล้วเป็นคนไม่พยาบาทอย่างหนึ่ง และเป็นคนไม่หลงทำการกิริยากิริยาตายอย่างหนึ่งเวลาตายแล้วไม่หลง เวลาตายแล้วไม่ลืมบุญที่ตนเองทำไว้ จิตผ่องใสในเมื่อตัวเองจะตาย จึงไปสู่สุคติไม่ไปนรกแน่นอน การที่เรามาเข้าวัดที่เรามาทำทานเนี่ยเพื่อเราจะสละความเวียนว่ายตายเกิด คือดับความทุกข์ที่ใจ ให้เกิดความเสียดาย ให้เกิดความรู้สึกว่านี่เป็นบุญที่เราทำไว้ของเราไว้แล้วนะ เราสบายใจได้แล้วนะ เป็นของที่ติดตัวเราไปได้แล้วนะใครแย่งใครรักเอาไปไม่ได้แล้วนะไม่หายแล้วนะ ทรัพย์อันนี้ใครขโมยไม่ได้แล้วห้าร้อยบาทอยู่ในหัวใจเราแล้วเนี่ย ร้อยบาทอยู่ในหัวใจเราแล้วไอ้ที่มีเป็นพันเป็นแสนบาทยังเสียดายอยู่ ยังไม่ได้อยู่ในใจเราเลยเนี่ย อาจจะเปลี่ยนมือไปเป็นของคนอื่นก็ได้ อย่างคนบางคนนะ เป็นเศรษฐีอย่างเงี้ย อย่างแหลมตะลุมพุกก็ดีที่ อะไรกระทูลก็ดี มีเงินมีทองมีข้าวคุกของเพียงพริบตาเดียวชั่วคืนเดียวพริบตาเดียว ไม่เหลือเลยแม้แต่ผ้านุ่ง ดูสิ ไอ้ที่จะเหลือคือที่ทำบุญไว้เท่านั้นเอง ที่เคยให้ทานรักษาศีลจะเหลืออยู่ในใจแต่พริบตาเดียวน้ำมาพัดไปหายเกลี้ยงเลยสวนยางทั้งสวนหายเกลี้ยงไปเลย บ้านทั้งหลังจมหายไปลูกหายไปเมียหายไป ไม่มีอะไรเหลือเลย ที่จะเหลือคือบุญที่ทำไว้ถ้าไม่ได้ทำบุญแล้วเสียใจมากเลย จะต้องตายตามบางคนผูกคอตายตายตามไปก็มีเยอะเลยเนี่ย แต่ไอ้คนที่มีบุญน่ะไม่ไม่ตาย เสียเสียอะไรไปก็ต้องทำใจได้ คิดว่าเป็นกรรมของเราเราทำได้แค่ไหนก็ต้องเป็นของเราแค่นั้นไอ้พวกที่ไม่ได้ทำบุญไว้ผูกคอตายหมด เสียใจว่าของเราหมดไปแล้วไม่อยู่แล้วเนี่ย แต่ที่จริงคนเราได้ร่างกายมาเนี่ยก็ได้มาแต่ตัว เสื้อผ้าก็ไม่ได้เอาไปมา ก็มันเสียไปเราก็ยังมีเสื้อผ้าอยู่ความเป็นจริงแล้วก็ไม่ควรจะต้องตายตาม ไอ้ลูกก็มาเจอกันทีหลังเมียก็มาเจอกันทีหลัง สามีก็มาเจอกันทีหลังเมื่อมันหมดไปก็เราก็ตัวเราก็ยังอยู่ เรายังไม่มีอะไรหายไปเลย ไอ้ของพวกนี้มันของมาเจอกันทีหลัง เมื่อก่อนเรามาเกิดมาท้องแม่เราก็ไม่ได้นุ่งผ้ามา เราก็ยังมีผ้านุ่งผ้าห่มก็ถือว่าเป็นกำไรที่ที่มีผ้าพันกาย แต่นี้คนเรามาคิดผิดใช่ไหม คิดว่าขาดทุนแล้วหมดแล้วสิ้นหวังแล้วเนี่ย สามีทิ้งแล้วลูกไปแล้วโอ้สิ้นหวังแล้ว ฉันไม่มีอะไรเหลือแล้วที่ไหนโอ้เรายังเหลืออยู่เลย เหลือความฉลาด เกิดมาเราไม่เคยรู้อะไรเลยเนี่ยมาแต่ตัวไม่รู้อะไรเลย นะไม่รู้โมไม่เห็น แต่พอโตเข้ามาได้ศึกษาเราเรียนได้รู้บุญรู้บาป รู้ดีรู้ชั่ว ได้ศึกษา ก็เข้าใจ เราก็มีกำไรด้วยความรู้ขึ้นมามากเลยแล้วเรื่องอะไรที่เรา เราจะเสียใจว่ามันหมดไปแล้วมันยังไม่หมดมันมีมากขึ้น เมื่อตอนเป็นเด็กเราไม่รู้เลยไม่รู้ทุกข์ไม่รู้สุขไม่เคยศึกษาเราเรียนอะไรเลย แต่พอโตขึ้นมาแล้วเราได้เข้าหาศีลธรรมเรามีเยอะเลย แต่มันมีไม่เท่าเก่า มันมีไม่สมบูรณ์ ไอ้ที่หายไปนั้นมันมันเสียดายเท่านั้นเอง แต่จะพูดแล้วไม่มีใครขาดทุนเลย คนที่เกิดมาในโลกนี้กำไรทุกคน แม้แต่เสื้อตัวเดียวก็เป็นกำไรชีวิต แม้แต่กางเกงตัวเดียวก็เป็นกำไรชีวิต แม้แต่มีลูกคนหนึ่งก็เป็นกำไรชีวิต แม้แต่มีสามีคนหนึ่งก็กำไรชีวิต แม้แต่มีภรรยาคนหนึ่งก็มีกำไรชีวิต มีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีฝูงเป็นกำไรหมด แต่ถ้าว่าหมดสามีไปก็ถือว่า ก็ยังไม่ขาดทุน ก็ยังมีลูกอยู่หมดลูกไปก็ยังไม่ขาดทุนยังมีพ่อแม่อยู่ พ่อแม่หมดไปก็ยังไม่ขาดทุน เรายังมีตัวเราอยู่ ยังมีบ้านกินยังมีเงินใช้ยังมีเสื้อผ้าอยู่ เราก็ยังมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์อยู่ก็ยังไม่หมดไป หมดเราเมื่อไรนั่นจึงจะว่าหมดตัวหมดตน แต่ตราบใดที่เรายังไม่ตายยังไม่หมดตัวหมดตนหรอก แต่ถ้าเรายังอยู่นี่ยังกำไรทั้งนั้น กำไรที่ได้มองเห็นโลก กำไรที่ได้เห็นดีเห็นชั่วเห็นบุญเห็นบาปได้มาเกิดในโลกนี้ถือว่ากำไร ดีก็ตายในท้องแม่นั่นเจ้ากันไป เกิดแล้วตายเกิดแล้วตายถือว่าไม่ได้กำไร แต่ถ้าเกิดเป็นมนุษย์นี่ถือว่าได้กำไร ถ้าเกิดแล้วตายนั่นถือว่าขาดทุน แต่ถ้าเกิดมาทำบาปก็ถือว่าขาดทุน คนจะร่ำจะรวยจะมีเงินร้อยล้านพันล้านแต่เกิดมาหลง เรียกว่าคนมีความหลง หลงไม่ทำบุญหลงเกิดหลงแก่หลงเจ็บหลงตายนึกว่าตัวเองเป็นของตัวเอง ก็ทำแต่บาป กินเหล้าเมาสุรานารีทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นบาปไม่สนใจทางกุศลธรรม เขาเรียกคนขาดทุน จะมีบ้านสักร้อยหลังมีเงินสักร้อยล้านก็เรียกคนนั้นขาดทุนแล้วมาเป็นมนุษย์ คากำไรขาดทุนเพราะไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พวกขาดทุนก็มีเยอะโยม พวกขาดทุนที่ทำบาปนะพวกขาดทุนทั้งนั้นเลย พวกฆ่าเขาลักเขากินเหล้าเมาสุรา พวกหลงทรัพย์สมบัติว่าเป็นของตนไม่เสียสละเลยนะขาดทุนหมดเลยเพราะมาเพิ่มความโลภความตระหนี่ซะจนมากมายเหลือเกิน จนแกะไม่ออกทั้งทั้งที่ที่ไม่ใช่ของตัวเองอะไรเลย มาสมมติใช้กันชั่วครู่ชั่วยาม พอตายแล้วเราก็เอาไปไม่ได้ นี่พวกขาดทุน พวกกำไรก็เออเกิดมาชาตินี้ลำบากเนาะ มาเป็นมนุษย์นี่ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรน อุปสรรคนานาประการมีทั้งเรื่องราวต่างๆ คงจะทำบุญไม่ไม่ดีจึงได้มาเจอ ศัตรูหมู่มารจึงไม่มีอะไรราบรื่นในชีวิตเลย เราต้องทำบุญของเราในชาตินี้ ไปชาติหน้าจะได้พ้นทุกข์ดับทุกข์ นั่นเนี่ยเรียกกำไร จะไม่มีเงินเลยแต่ก็เรียกคนนั้นไม่ขาดทุนมีกำไรชีวิต เพราะสร้างเพราะทำให้เกิดขึ้นแก่ตัวเอง